เมื่อโลกไม่มีพื้นดินอีกต่อไปทำให้เหล่ามวลมนุษยชาติต้องย้ายอาศัยไปอยู่บนบ้านแพลอยน้ำที่รายล้อมไปด้วยฝูงฉลามยักษ์ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่องโลโม และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Planet of the Shark 2016 ฉลามจ้องจะเล่นคุณให้เสียงภาษาไทยโดยจันทบุรี เปิดเรื่องขึ้นมาเราจะได้พบกับเมืองลอยน้ำที่มีชื่อว่า Junk City หรือเมืองขยะนั่นเองครับ โดยเมืองแห่งนี้ก็มีประชากรอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด 72 คนเป๊ะๆและก็ตัดมาที่คนเฝ้าเวรยามทั้งสองคน พวกเขากำลังใช้สายตาที่เฉียบคม จดจ้องอยู่กับอะไรบางอย่างที่ใต้ผิวน้ำใช่แล้วครับ สิ่งนั้นมันก็คือฝูงฉลามนั่นเอง พวกมันกำลังมุ่งตรงมายังเมืองของพวกเขาอย่าง The Flash ถ้าไม่บอกว่านี่คือ CG ก็คงจะไม่เชื่อเลยนะครับเนี่ยเมื่อเห็นท่าเริ่มจะไม่ดีซะแล้ว ชายคนนั้นก็รีบเขย่าระฆัง เพื่อส่งเสียงเตือนให้กับประชากรทุกคนในทันที เพื่อนรักอีกสองคนก็รีบวิ่งกลับไปบ้านอย่างหน้าตาเฉย เหลือแค่เพียงพี่บ่าวคนนี้ที่ยังยืนสั่นระฆังอย่างผู้กล้า และไม่นานนะก็ถูกฉลามกระโดดว่ายน้ำขึ้นมาคาบไปแดกอย่างอร่อยอร่อย ประชากรในเมืองทุกคนก็ตื่นตระหนกกันยกใหญ่ พยายามวิ่งหนีเพื่อที่จะหลบเขี้ยวคมของฉลามตัวน้อย นางเอกที่มีชื่อว่าบีก็ได้เข้าไปหลบอยู่ในถังไม้ เธอได้รับการช่วยเหลือจากพ่อหนุ่มสุดหล่อคนหนึ่ง และสุดท้ายพ่อหนุ่มคนนั้นก็ถูกฉลามคาบไปแดกอีกหนึ่งคน Cabal Extreme เกม MMORPG สุดคลาสสิก ที่มีระบบต่อสู้การ combo ที่ไม่เหมือนใคร เร้าใจกับระบบ PVP สุดมันสาด skill ใส่กันไม่ยั้ง แจกไอเทมฟรี ไม่มีกั๊กทุกเดือน มารวมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้แล้ววันนี้ที่ Cabal Extreme สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันนะครับ จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เมืองซ a เวชั่นซึ่งก็มีประชากรอยู่ด้วยกันทั้งหมด 436 คน ยามที่เฝ้ามองจากพื้นที่สูงก็ได้รายงานวิทยุไปบอกกับเพื่อนว่า เขาเห็นสัญญาณพลุจากไฟของเมืองขยะดูท่าจะไม่ดีซะแล้ว ก็เลยส่งยามตระเวนออกไปดูสักหน่อยเพื่อความเรียบร้อย ซึ่งเขาก็มีชื่อว่าดีลอนบาลิก เมื่อบาลิกได้รับคำสั่ง เขาก็รีบมุ่งตรงไปยังเมืองขยะในทันที จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่สถานีวิจัยเวสตันโอเชียนพบกับดรชอผู้บัญชาการสถานีลอยน้ำที่กำลังหาวิธีแก้ปัญหาน้ำแข็งขั้วโลกที่กำลังละลายอยู่ในขณะนี้ เขาก็ได้วิทยุไปพูดคุยกับบาลิก เพื่อบอกว่าตอนนี้จรวดของเราใกล้พร้อมแล้วแหละไม่ต้องเป็นห่วงนะ รีบเดินทางไปตรวจดูสถานีขยะได้เลย และก็พบกับนักวิทยาศาสตร์อีกหนึ่งคน ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าดรนิโค เธอก็ได้บอกกับดรชอว่าจรวดใกล้พร้อมแล้ว และสภาพอากาศก็เหมาะแก่การปล่อยมัน แต่ทว่าเหมือนจะขาดส่วนประกอบบางอย่างเพื่อทำการทดสอบให้สำเร็จ พวกเขากำลังจะส่งจรวดที่ติดเครื่องบำบัดอากาศขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศเพื่อลดภาวะโลกร้อนนั่นเอง และพวกเขาก็มีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ดรชอก็สั่งให้ทีมงานทุกคนรีบจัดการด้วยด่วน ให้เวลากับทีมเพียงแค่ 48 ชั่วโมงสำหรับภารกิจในครั้งนี้ ตัดภาพมาทางฝั่งของบาลิกที่กำลังมุ่งหน้าไปเมืองขยะพร้อมกับคอปเตอร์ช่วยเหลืออีกหนึ่งคัน เขาก็ได้รับแจ้งว่ามีเด็กผู้หญิงรอดชีวิตอยู่บนเมืองขยะ และกำลังใกล้จะถูกฉลามงับแล้วเหมือนกัน บาลิกก็รีบเข้าไปช่วยเหลือในทันที และพวกเขาก็สามารถหนีออกมาจากฝูงฉลามได้ทัน เมืองขยะทั้งเมืองก็กำลังจะจมลงไปสู่ใต้ผิวทะเลอย่างช้าๆ ทางด้านของบีก็ดูเหมือนจะกำลังสติแตกอยู่ บาลิกก็เลยได้ยื่นน้ำเปล่าให้เธอกินเป็นหนึ่งอึกพร้อมกับบอกว่าบ่เป็นหยังนะ เราจะพาเธอไปในที่ปลอดภัย ดูจากทรงของบีแล้ว เธออาจจะเป็นคนพื้นเมืองที่ไม่ค่อยรู้จักกับเทคโนโลยีโลกใบใหม่สักเท่าไหร่นะเพราะเธอก็ได้แต่ทำหน้างงๆ เมื่อมาถึงยังสถานีวิจัยโอเชียน บาริกก็ได้เรียกให้บีลงมาจากเรือนั้นได้แล้ว ปลอดภัยแล้ว แต่ดูเหมือนว่าบีนั้นเธอจะไม่กล้า บาริกก็ได้บอกกับเธอว่าที่นี่มันปลอดภัยที่สุดในโลกแล้ว มันมีทั้งขีปนาวุธอยู่หลายลูกพร้อมที่จะใช้งาน บีก็ได้บอกว่า แต่มันไม่ได้ช่วยจัดการกับฉลามนะ จากนั้นดรชอและดรนิโคก็ได้โผล่มา แล้วก็บอกว่าไม่ต้องให้บีลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสถานีซอเวชั่นเพื่อจะไปหานายกของเมือง ซึ่งพวกเราได้ทำการติดต่อและสัญญากันไว้ว่าจะมอบชิ้นส่วนบางอย่างของจรวดให้กับสถานีโอเชียน จากนั้นดรชอก็ชี้จรวดให้กับบีได้ดู พร้อมกับบอกว่าพวกเขาจะติดตั้งอุปกรณ์พิเศษไปบนจรวดที่เรียกว่าเครื่องฟอกอากาศคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 Scrubber จากนั้นจะส่งมันไปบนชั้นบรรยากาศ และก็ทำให้ภาวะโลกร้อนนั้นหายไป โลกของเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็น ซึ่งนี่ก็ช่วยทำให้บีเนี่ยมีรอยยิ้มขึ้นมาอีกที เธอดูโล่งใจที่โลกจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง ไม่นานนะพวกเขาก็ออกเดินทาง ในระหว่างทางนั้น ดรนิโคก็ได้อธิบายว่าเมื่อมหาสมุทรร้อนขึ้นทุกวัน สิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรก็จะค่อยๆตายไป ฉลามอยู่ด้านบนสุดของห่วงโซ่อาหาร และเมื่อพวกมันไม่มีอะไรจะกินแล้ว พวกมันก็จ้องจะเล่นงานพวกเราอยู่เหมือนกัน และตอนนี้มันก็เป็นแบบนั้นเข้าแล้วจริง ๆ มหาสมุทรกำลังจะตายไป และมันจะพาพวกเราตายไปด้วย จากนั้นบาริกก็ได้เปิดภาพเรดาร์ของเมืองขยะโชว์ให้ดูฝูงฉลามที่มันก็เยอะเอาเรื่องเลยทีเดียว และมันก็มีฉลามอัลฟาที่กลายพันธุ์ซึ่งเป็นแม่ของฉลามทั้งหมดอยู่อีกด้วย โหดร้ายซะจริง ๆ และไม่นานนักพวกเขาก็เดินทางมาถึงยังเมืองซาเวชั่นไม่รอช้าก็รีบเข้าไปพบผู้นำของเมืองในทันที พวกเขาก็พยายามบอกถึงอันตรายของฉลามที่กำลังจะเข้ามา แต่ผู้นำของเมืองเนี่ยก็บอกว่าฉลามมันไม่ทำอันตรายให้เราหรอก อย่างมากก็แค่จับมาทำซาชิมิให้มันจบๆไปซะ ดรชอก็พยายามบอกให้พวกเขาสร้างที่ป้องกันฉลามให้หนาแน่นยิ่งขึ้น แต่ทางด้านของผู้นำเมืองก็บอกว่าไม่มีทำอะไรไร้สาระพวกนี้หรอก พวกเขาพร้อมที่จะต่อสู้กับฉลามมากสักกว่าน่ะ จากนั้นเหล่าประชากรของเมืองซาเวชั่นก็ได้ทำพิธีกรรมของชนพื้นเมืองเพื่อเรียกฉลามโชว์ไปเลยหนึ่งแมตช์ฝูงฉลามเมื่อได้ยินเสียงก็พากันมุ่งตรงมาอย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นพวกมันก็โดนหอกของเหล่าประชากรแทงเข้าไป 2-3 จึกโชว์ความเทพและ skill ที่ได้เรียนรู้ไปสักหน่อย มั่นใจว่าเอาอยู่แน่นอนแค่พวกฉลามไม่มีทางสู้ ทางด้านของพวกดรชอก็ยืนดูอย่างสบายใจเฉิบเอาที่สบายใจเลย จากนั้นพวกชาวบ้านก็ได้หย่อนเบ็ดที่สร้างมาจากเหล็กกล้าลงไปในน้ำฉลามอัลฟาตัวเมียก็ได้เข้ามางาบไปหนึ่งทีแล้วมันก็ลากลงไปในน้ำด้วยแรงมหาศาลทำให้คันเบ็ดด้านบนถูกดึงลงไปด้วย ทุกคนที่อยู่บนแพก็เวอร์ไปเลยสิครับจังหวะนี้วิ่งหนีเอาตัวรอดกันอย่างสะบั้นหันแหลกเรือก็เหมือนจะถูกขโมยไปซะแล้วนู่นไง บาลิกก็เลยกระโดดน้ำว่ายตามมาในทันที ฉลามก็จะตามไปงาบบาลิกแล้วด้วยเหมือนกัน ในตอนนั้นดรนิโคก็ได้ใช้ไม้พายกระแทกเพื่อเรียกร้องความสนใจให้ฉลามมาหาเธอแทน ในระหว่างนั้นผู้นำเมืองซาเวชั่นก็ยังคงตึงอยู่เหมือนเดิมกะว่าจะจัดการฉลามตัวแม่โชว์สักหน่อย ดันโดนฉลามงาบไปแดกต่อหน้าต่อตาเป็นซะงั้นไป เมืองทั้งเมืองก็กำลังจะสิ้นสลายแล้วเหมือนกัน พวกของดรชอเห็นว่าท่าไม่ดีซะแล้วก็เลยตัดสินใจพากันกระโดดลงน้ำเพื่อจะตามไปขึ้นเรือ ทางด้านของบาลิกก็ว่ายน้ำจนไปถึงที่เรือของตัวเอง จังหวะนั้นก็ได้ซัดกับจอมโจรขโมยเรือไปเลยหนึ่งแมตช์ซัดกันได้อยู่สักพัก จอมโจรขโมยเรือก็พลาดท่าให้กับบาลิกสุดหล่อของเราโดนฉลามงาบหัวไปเลยสิครับจังหวะนี้ เจอกันบนสวรรค์นะเพื่อน พวกของดรชอก็พากันว่ายน้ำตามมาแบบพงาบพงาบพวกฉลามเมื่อได้กลิ่นของมนุษย์ก็แหวกว่ายตามมาติดๆแต่ท้ายสุดพวกเขาก็พากันหนีขึ้นบนเรือมาได้แบบหวุดหวิดพร้อมกับอุปกรณ์ที่เป็นส่วนประกอบของจรวดจากนั้นเมืองซาเวชั่นก็ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ไปตลอดกาลขณะที่แล่นเรือออกไปบาริกก็พบว่าฝูงฉลามนับร้อยกำลังไล่ตามเรือของพวกเขามานำด้วยฉลามอัลฟาเพื่อความอยู่รอดจึงได้รีบหาวิธีจัดการกับพวกมันด้วยด่วนดรชอได้ทำการติดต่อไปยังสถานีโอเชียนสั่งให้พวกเขารีบเตรียมการสำหรับจรวดโดยด่วนเพราะอุปกรณ์กำลังจะใกล้ไปถึงแล้วในไม่ช้า จากนั้นเธอก็ได้อธิบายให้คนที่อยู่บนเรือว่ามันมีภูเขาไฟใต้น้ำที่สงบอยู่ใกล้ๆพวกเขาในตอนนี้ดรชอจะใช้อุปกรณ์เซ็นเซอร์ล่อฉลามพวกนั้นให้มันไปตรงภูเขาไฟ และก็จะตูมให้มันเป็นโกโก้ครันช์แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นักว่ามันจะสำเร็จดรชอก็ได้ส่งต่องานนี้ให้กับนักบินที่มีชื่อว่านาธาน เพื่อให้เขานำเซ็นเซอร์ไปทิ้งตรงปล่องภูเขาไฟ แต่ดูเหมือนว่าคอปเตอร์ลำนั้นจะบินต่ำจนเกินไปทำให้ฉลามกระโดดขึ้นไปงับเครื่องของนาธานเข้าไปเต็มๆจังหวะนี้ก็ไม่รอดสิครับเซ็นเซอร์ก็ลอยตุ๊บป่องอยู่เหนือผิวน้ำไปแบบเหงาๆพวกเขาจึงต้องวางแผนกันใหม่อีกครั้งบาริกก็ได้เสนอว่าเขาสามารถไปเปิดเซ็นเซอร์นั้นได้แล้วก็หนีท่านออกมาจากการระเบิดโดยการเร่งความเร็วของเรือเป็น 30 นอตดรนิโคที่เห็นว่ามันบ่ work ก็เลยเสนอตัวจะทำภารกิจนี้เองโดยการ kite surf ออกไปเก็บตัวเซ็นเซอร์และเธอก็สามารถไปเก็บมันมาได้จริงๆกระโดดหลบหนีฝูงฉลามได้แบบดิจิตอลเธอสามารถนำเซ็นเซอร์ไปติดตั้งตรงปล่องภูเขาไฟได้อย่างง่ายดายที่แบบนี้ละง่ายเลยทางด้านของดรชอก็สั่งให้ลูกน้องเตรียมเปิดเครื่องอะไรสักอย่างรอเลยนี่แหละเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเธอก็สั่งให้ลูกน้องเดินเครื่องเต็มกำลังในทันทีจากนั้นเครื่องก็ยิงแสงพลังงานอะไรบางอย่างขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศและมันก็สะท้อนกลับลงมายังตรงเซ็นเซอร์ที่ได้ปล่อยลงไปในปล่องภูเขาไฟทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ฉลามที่อยู่ในละแวกนั้นก็หายวับไปกับตาทุกคนก็ดีใจกันยกใหญ่กับความสำเร็จในครั้งนี้แต่หารู้ไหมว่าหายนะกำลังจะเข้ามาหาพวกเขาใช่ครับการระเบิดทำให้มีคลื่นลูกใหญ่กำลังจะตามมากลืนกินพวกเขาไปอีกครั้งแต่โดยความเทพของบาลิกพี่แกก็ขับเรือเข้าไปหาคลื่นลูกนั้นแล้วก็พาทุกคนรอดไปได้อย่างฉิวเฉียดได้อีกครั้งทางด้านของดรนิโคที่กำลังเล่น kite surf อย่างสบายใจเฉิบอยู่นั้นก็ถูกฉลามอัลฟาไล่ตามอยู่เหมือนกันเธอทั้งกระโดดหลบหมุนควงสวิงแต่ท้ายสุดก็โดนงาบ surfboard เข้าให้ทำให้เธอตกลงไปในน้ำทันทีบาลิกก็รีบขับเรือเข้าไปรับเธอให้ไวที่สุดโดยเธอก็สามารถกลับขึ้นมาบนเรือได้อย่างปลอดภัยฉลามอัลฟาก็จะตามมางับเธอแต่ก็โดนดรชอใช้หอกติดสัญญาณการติดตามแทงเข้าไปหนึ่งจึกทำให้ฉลามหนีหายกลับบ้านไปในทันทีและพวกเขาก็กลับมาถึงยังสถานีวิจัยกันได้อย่างปลอดภัยอุปกรณ์สำหรับการยิงจรวดก็พร้อมแล้วในตอนนี้แต่ทว่าลูกน้องของดรชอก็ได้แจ้งว่าเราได้ใช้พลังงานเยอะไปมากสำหรับวันนี้ต้องใช้เวลาอีก 2-3 วันสำหรับการซ่อมแซมมันแถมสถานีวิจัยก็กำลังค่อยๆจะจมลงไปแล้วด้วยเช่นกันเพราะเครื่องสูบน้ำได้รับความเสียหายพวกเขาจึงคิดว่าต้องหาทางปล่อยจรวดออกไปให้เร็วที่สุดก่อนที่สถานีจะจมลงไป ดรชอก็ได้บอกว่าเซ็นเซอร์ที่อยู่บนหัวของฉลามอัลฟาแสดงการอ่านค่าของพลังงานไฟฟ้าสำหรับการควบคุมฉลามตัวอื่นๆถ้าหากว่าเราถอดรหัสของพวกมันได้แล้วก็พวกเขาก็จะได้รับพลังงานอันมหาศาลเช่นเดียวกันทางด้านของฉลามอัลฟาในตอนนี้พวกมันก็มุ่งมาที่สถานีวิจัยแล้วเหมือนกันไม่นานนักทุกคนจึงรีบแยกย้ายไปเตรียมของสำหรับทำภารกิจในทันทีไม่นานนักสถานีวิจัยก็กำลังโดนโจมตีจากฝูงฉลามเช่นกันดรชอก็ไปยืนล่อฉลามตัวแม่ให้มันว่ายเข้ามาหาเพื่อที่จะดักจับมันฉลามตัวนั้นก็ดันโง่ซะด้วยว่ายน้ำกระโดดเข้ามาในกรงโดนดรชอใช้ฉมวกทิ่มเข้าไปในหัวหนึ่งจื้อจากนั้นมันก็ได้ปล่อยพลังงานไฟฟ้าอันมหาศาลออกมาอย่างบ้าคลั่งส่งพลังงานไปที่จรวดโดยตรงจังหวะนั้นจรวดก็ถูกปล่อยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศทำการปล่อยสารฟอกคาร์บอนไดออกไซด์ในทันทีดรชอกับฉลามก็ตกลงไปในน้ำพร้อมๆกันและท้ายสุดเธอก็โดนฉลามงาบไปแดกต่อหน้าต่อตาแบบงงๆดรนิโคที่เห็นอย่างนั้นก็เลยโกรธจัดทำการส่งสัญญาณให้ฉลามตัวอื่นมางับกินฉลามตัวแม่แบบดิจิตอลซึ่งนั่นก็ทำให้ฉลามอัลฟาฉุนขึ้นไปอีกว่ายน้ำกระโดดขึ้นมาบนเรือของบาลิกและดรนิโคหวังจะงับกลืนกินทุกๆคนแต่บาลิกก็ใช้ skill กระโดดหลบแล้วก็เข้าไปกดปุ่มสตาร์ทเรือทั้งคู่ก็พากันกระโดดลงไปในน้ำทันทีฉลามอัลฟาที่ติดอยู่บนเรือก็แล่นไปพร้อมกับเรือมุ่งหน้าเข้าไปที่สถานีโอเชียนทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ตูมระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ทุกคนก็กลับมาที่ท่าเรือมีผู้เหลือรอดเพียงไม่กี่คนจากนั้นก็ได้รีบพากันออกจากสถานีในทันทีก่อนที่มันจะจมลงไปใต้ผิวน้ำเวลาก็ได้ผ่านไปนานถึง6เดือนทั้ง3ก็แล่นเรือยางมาจากไหนก็ไม่รู้แบบงงๆพวกเขาก็ได้เห็นยอดของเทพีเสรีภาพกันอีกครั้งตึกราบ้านช่องที่ไม่เคยได้เห็นมันก็กำลังกลับมานั่นก็หมายความว่าระดับน้ำในตอนนี้กำลังลดลงไปเรื่อยๆพวกเขาทำมันสำเร็จโลกกำลังกลับมาเหมือนปกติอีกครั้งทุกคนก็ยิ้มชอบใจกันใหญ่เลยทีเดียวและหนังก็ได้ตัดจบลงไปแบบดิจิตอล Cabal Extreme เกม MMORPG สุดคลาสสิก ที่มีระบบต่อสู้การ combo ที่ไม่เหมือนใคร เร้าใจกับระบบ PVP สุดมันสาด skill ใส่กันไม่ยั้ง แจกไอเทมฟรี ไม่มีกั๊กทุกเดือน มารวมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้แล้ววันนี้ที่ Cabal Extreme สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันนะครับ